วันนี้ขอเสนอเมนูขนมปังกระเทียมชีสยืด ยืดเข้าไปอีกค่ะยืดไหมจ๊ะส่วนผสมของเราก็จะมี2ส่วนนะคะ
ส่วน
เริ่มต้นจากส่วนแรกค่ะ คือส่วนที่ทาขนมผสมไข่ไก่เนยกระเทียมพาสเล่อบแห้งแล้วก็นมข้นหวานนะคะ
ปัง และ
ผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนจ้ะมาต่อในส่วนที่2ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของไส้นะคะใส่ครีมชีสค่ะวิปครีมแล้วก็น้ำตาลคนให้เข้ากันนะจ๊ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ
คะ
เราก็นำไปทาที่ขนมปังได้เลยค่ะส่วนตัวชอบฉ่ำๆนะคะ ก็เลยทาหนาไปเลยจ้าหนาประมาณ1นิ้วได้มั้งคะเนี่ยฉ่ำจากครีมชีสไม่พอค่ะขออนุญาตเบิกตัวนางเอกนะคะ
ช่ ค่ะ
น้องชีสของเราจ้าใส่เข้าไปจุกๆเลยนะจ๊ะกลัวน้องจะไม่ยืดสุดท้ายค่ะ
สุด
เราก็เอาเนยกระเทียมที่เราผสมไว้ตอนแรกมาทาให้ทั่วเลยนะคะนำเข้าอบในหม้ออบลมร้อนไฟ 160 องศาประมาณ 10 นาทีจ้าพอครบเวลานะคะ กลิ่นน้องนี่โอ้โหหอมยั่วยวนไป3บ้าน8บ้านเลยจ้าหาความกรอบนะคะ
ค่ะ
ด้านบนยังพอมีค่ะ แต่พอหั่นลงไปเจอความยืดความเยิ้มเข้าไปแล้วนั้นเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในของจริงทนไม่ไหวแล้วไปลองชิมกันดีกว่าครับ
ต้อง จ้ะ
อุ้ยให้ดูความยืดนะทุกคน อือหือ ยืดมากโอ้โอ้โห อ้าว อืม อืมอืม